สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BLU-VOLTZ Society Channel ดีๆ ที่จะพูดคุยกันในเรื่องของรถ EV กันครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการดูแลแบตเตอรี่ไฮบริดหลังจากเปลี่ยนไปแล้ว เราจะดูแลอย่างไรให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น วันนี้ BLU-VOLTZ มีคำตอบมาให้ครับ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดกับ BLU-VOLTZ ไปแล้วนะครับ การเข้า maintenance แบตเตอรี่ไฮบริดตามรอบการบำรุงรักษา เป็นสิ่งที่เราแนะนำนะครับ หากเป็นแบตเตอรี่ remanufacture รอบการเข้าบำรุงรักษาคือทุกๆ 6 เดือน แต่หากเป็นแบตใหม่นั้นขอแนะนำเป็นทุกๆ 12 เดือนครับ ซึ่งการเข้าบำรุงรักษาตามรอบจะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ไฮบริดให้กับเพื่อนๆได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ พฤติกรรมการใช้รถก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม หากเพื่อนๆต้องการให้แบตเตอรี่ไฮบริดมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น BLU-VOLTZ ขอแนะนำให้เพื่อนๆปฏิบัติดังนี้ ข้อแรกนะครับ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ควรรอให้รถชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วค่อยดับเครื่อง โดยให้สังเกตสถานะที่หน้าจอ หรือรอให้เครื่องยนต์หยุดทำงาน ข้อ 2 ไม่ควรฝืนเหยียบคันเร่งในช่วงออกตัวมากเกินไป เพราะจะทำให้แบตไฮบริดสูญเสียสมดุลอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้รถไฮบริดนั้นถูกออกแบบมาให้ขับขี่อย่างนุ่มนวลครับ 3 นะครับ ควรจอดรถไว้ในอาคารหรือในที่ร่มเพื่อลดการสะสมความร้อนที่แพ็คแบตเตอรี่ไฮบริด ข้อ 4 หลีกเลี่ยงการวางของปิดช่องระบายอากาศตามจุดต่างๆของรถ และข้อสุดท้ายนะครับ หลีกเลี่ยงการใส่เกียร์ N ในขณะจอดติดไฟแดง เพราะจะทำให้ระบบไม่เกิดการชาร์จไฟ และหากเป็นแบบนี้บ่อยๆ ก็จะทำให้แบตเสื่อมเร็วกว่าปกติ ทางเราขอแนะนำว่าใส่เกียร์ P จะเหมาะสมที่สุดครับ และหากเพื่อนๆปฏิบัติตามวิธีดังกล่าวแล้ว แบตเตอรี่ของเพื่อนๆก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และช่วยลดอาการเสื่อมที่เกิดจากการใช้งานได้อีกด้วย ท้ายนี้นะครับ BLU-VOLTZ จึงขอฝากข้อมูลดีๆ ไว้ให้กับเพื่อนๆ และหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับเราในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป และหากมีคำถามสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ